สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะวันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่รู้นะคะนั่นคือประโยชน์ของต้นบอนกระดาษค่ะซึ่งต้นบอนกระดาษที่เรากำลังฮิตๆกันอยู่เนี่ยก็จะมีทั้งของไทยและของต่างประเทศนะคะแต่วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบอนที่อยู่ในประเทศเรานะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะนั่นก็คือต้นกระดาษขาวหรือกระดาษเขียวนะคะแล้วก็หรือกระดาษทองนะคะ2คือต้นกระดาษแดงนะคะและก็3นั่นคือต้นกระดาษดำนะคะวันนี้จะนำเสนอต้นกระดาษที่ว่าไปเนี่ยประโยชน์เขามีอะไรกันบ้างที่หลายคนไม่รู้ค่ะไปฟังกันเลยค่ะค่ะมาดูข้อมูลจาก medthai.com นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสรรพคุณและประโยชน์ของต้นกระดาษเขียวนะคะมีอยู่ทั้งหมด12ข้อมาดู ข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะคะสมุนไพรกระดาษเนี่ยมีชื่อท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่น จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็จะเรียกว่า กระดาษดำนะคะส่วนกรุงเทพจะเรียกว่ากระดาษแดงนะคะส่วนเชียงใหม่นี่จะเรียกว่าบึมบื้อนะคะแล้วก็ยังมีแต่ละจังหวัดซึ่งเรียกแตกต่างกันไปนะคะลักษณะของดอกกระดาษนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกบอนนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างของต้นกระดาษนะคะ พบได้ในทุกภาคของประเทศค่ะส่วนผลนะคะก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมแล้วก็มีขนาดเล็กนะคะ มาดูสรรพคุณกันเลยนะคะข้อ1ค่ะน้ำจากก้านใบนะคะจะมีรสเย็นแล้วก็ใช้กินแก้อาการไอได้นะคะ ข้อ2นะคะต้นรากหรือว่าเหง้าเนี่ยใช้เป็นยาระบายแบบอ่อนๆนะคะโดยนำมาต้มกินเป็นยาค่ะข้อ3นะคะใช้เป็นยาถ่ายอุจจาระค่ะใครที่ถ่ายยากนะคะก็สามารถใช้เป็นยาถ่ายได้นะคะ ข้อ4ค่ะเป็นยาต้มนะคะใช้ใบนะคะกินแล้วแก้อาการท้องผูกชนิดพรรดึกนะคะ ต่อไปลำดับที่5นะคะนั่นคือไหลค่ะใช้กินเป็นยาขับพยาธิค่ะ ต่อไปลำดับที่6นะคะรากหรือเหง้าเนี่ยมีรสเย็นแล้วก็จืดนะคะใช้ต้มกินเป็นยาขับปัสสาวะค่ะ ลำดับที่7นะคะใช้ใบนะคะเป็นยาฝาดสมานแล้วก็ช่วยห้ามเลือดค่ะลำดับที่8นะคะหัวค่ะมีรสเมาเย็นนะคะนำมาโขลกใช้พอกรักษาแผลที่เป็นหนองนะคะ ลำดับที่9นะคะใบมีรสเย็นช่วยแก้อาการอักเสบที่ข้อ
ที่ทำให้บวมแดงค่ะ
ลำดับที่10นะคะใช้ รากนะคะ ใช้แก้พิษแมงป่องค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของกระดาษนะคะนอกจากจะใช้เป็นยาแล้วนะคะก็ยังนิยมนำมาเป็นไม้ประดับในกระถางอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังช่วยดูดซับความชื้นเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ยังทำให้พืชเกิดแหล่งน้ำที่สำคัญต่างๆเช่นน้ำตกได้อีกด้วยนะคะ ลำดับที่2นะคะประโยชน์ก็คือเหง้าเนี่ยใช้ต้มสุกสามารถใช้รับประทานได้นะคะหรือจะใช้ใส่แกงก็ได้เช่นกันค่ะ มาดูข้อมูลเกี่ยวกับต้นกระดาษดำกันบ้างนะคะ เป็นสมุนไพรแสดงว่า ทั้ง3อย่างนี้ก็รับประทานได้ทั้งนั้นเลยนะคะ กระดาษดำก็เป็นสมุนไพรที่ดื่มแล้วหมดปัญหาเรื่องอุจจาระเป็นเม็ดแข็งนะคะต้นบอนกระดาษดำเนี่ย ถ้าพูดถึงชื่อเนี่ยจังหวัดยะลาเนี่ยก็จะเรียกว่าบอนยะกาวีนะคะแม่ฮ่องสอนจะเรียกว่ามันโทปาสหรือว่าเผือกกะลานะคะ แต่เรื่องดีๆของบอนกระดาษดำก็มีอยู่ที่ว่า เป็นสมุนไพรกระดาษที่มีน้ำคั้น จากก้านใบเนี่ยใช้เป็นยาแก้ไอได้นะคะ ใช้ใบเนี่ยตามพอกห้ามเลือดได้นะคะลดอาการอักเสบบวมแดงได้ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือรากเหง้าและใบเนี่ยใช้ต้มเป็นยาขับถ่ายได้นะคะแก้อาการท้องผูกอุจจาระชนิดที่ว่าพรรดึกเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเม็ดแข็งๆเนี่ยทำให้ถ่ายได้ดีขึ้นไม่เป็นริดสีดวงนะคะแล้วก็ยังปัสสาวะได้ดีอีกด้วยนะคะ ลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นต้นกระดาษแดงนะคะซึ่งมาดูข้อมูลทั่วๆไปนะคะดูตรงบริเวณใบก็แล้วกันนะคะใบกระดาษแดงนะคะก็จะมีลักษณะเป็นใบเดี่ยวนะคะแล้วก็ความยาวของใบอยู่ที่ 30-75 เซนเลยค่ะความกว้างก็อยู่ที่ 20-40 เซนนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่นะคะส่วนก้านใบจะยาว 0.4 ถึง 1.2 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลักษณะอื่นๆก็จะมีลักษณะคล้ายกับบอนทั่วไปนะคะทีนี้มาดูถึงสรรพคุณของกระดาษแดงนะคะ เหง้าของกระดาษแดงนะคะก็ใช้ปรุงยานะคะกัดเถาดานในท้องนำมาปรุงกับน้ำมัน ตามเป็นยาสมานแผลนะคะกัดฝ้ากัดหนองได้ดีนะคะถ้าใช้กับสัตว์นี่นะคะให้นำหัวกระดาษแดงเนี่ยมาโขลกตำแล้วก็พอกแผลเป็นหนองแล้วก็ที่มีหนอนนะคะก็จะไปทำลายไปฆ่าหนองนะคะแต่ว่าสัตว์ต้องเลียไม่ถึงนะคะนี่คือสรรพคุณของกระดาษแดงนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์แต่เขาก็ยังมีพิษอยู่เพราะว่าเขาจะมีพวกเรซินแล้วก็แคลเซียมออกซิเลตอยู่ในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นในการกินบอนนี่เราต้องอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นบางครั้งนะคะ คนแก่ที่เคยกินมาเขาจะดูออกว่าแบบนี้กินได้แบบนี้กินไม่ได้นะคะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะจะกินเนี่ยก็ต้องไปถามไทยดูให้ดีก่อนเพราะว่าคำว่าบอนนี้มันก็จะมีสารพิษอย่างที่ว่าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะแพ้แต่บางคนอาจจะไม่เป็นไรนะคะก็ใครที่มีอาการที่ใกล้เคียงกับที่กล่าวมาแล้วก็อยากจะใช้สมุนไพร มารักษาโรคให้กับตัวเองนะคะก็ลองไปศึกษาไปถามไถ่กับผู้รู้ซะก่อนนะคะก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับบอนนะคะที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะเป็นบอนอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะส่วนตัวอื่นนี่ก็ยังไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ได้ศึกษามาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าส่วนไหนผิดส่วนไหนไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่า อันนี้ก็ได้ศึกษามาจากข้อมูลใน เว็บไซต์ที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้เป็นแฟนประจำกันนะคะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ ยังมีให้อีกยาวเหยียดมากมายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ